สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ เอาครับบัดนี้มื้อนี้ก็ได้นะครับแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับหมกหัวปลีใส่ไก่ครับพี่น้องมื้อนี้ ได้มาสี่หมกมีแต่หมกใหญ่ๆนะครับนัวดีขนาดครับผมโอ้ยเปิดออกหอมดีขนาดนะครับนะใส่กับปลาแดกบองนี่ครับปลาแดกบองทางนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกากหมูติดมันครับ มาแกมมากินกับครับผมผักกับนี่เด็ดมากครับเบิ่งนี่พี่น้องเออกระเจียวบ่ครับนี่กระเจียวขาวครับ หอมหอมหอมดีขนาดนะครับผมทางนี้จะเป็นผักชีลาวข้างหลังครับแล้วก็เป็นต้นหอมผักกาดกรอบครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่านะครับนะเอาก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนั้นด้วยนะครับพี่น้องผู้เขามารับชมเขามาติดตามบ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับผมเขามาเป็นกำลังแรงใจหลายๆด้วยครับผมปาดบ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องเอ้ย มาครับโอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่านะครับนะนึ่งแล้วใหม่ๆครับอืม หมกหัวปลีนี่ไปอุดหนุนพ่อค้ามามื้อนี้ครับอืมนัวดีขนาดเนี่ย หมกยี่สิบบาทเดะครับนี่ อืม เน้นๆครับ อื้อฮือ นัวดีแท้ครับ อื้อฮือ หอมแท้ แม่พี่น้อง มันได้ดอกกระเจียวมามันก็เลยเอามากินกับปลาแดกบองเนี่ย แคบหมูกากหมูครับกากหมูติดมัน นี่เด็ดมากครับ อื้อฮือ ดอกกระเจียวอันนี้ทันได้ป่งทันได้ตุ่มเป็นดอก อืม หอมเหมือนกัน กากหมูกับปลาแดกบองก็เข้ากันขนาดนะครับ เนี่ย อันปลาแดกบองตัวนี้ก็มาใส่กับดอกกระเจียวผักชีลาวก็แน่นหอมดีขนาดครับ อืม อืมตอนนี้มีแต่ขนอยู่ อืม หอม แซ่บ ตุ้ยปลาแดกบองครับ เนี่ย อื้อหือ ดอกตูม เน้นๆแบบสะใจครับ อืมหอมขนาด ถือว่าเข้ากันดีขนาดครับ ลงโตอยู่ครับพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้ป่นปลาก็เอาปลาแดกบองครับผมกับดอกกระเจียวอู้เข้ากันครับ ลำขนาด เหมาะครับ อื้อหือ หมกใหญ่คักนี่ ป๊าด สาวเขาสาวสาว แน่นจะก้อแล้วครับพี่น้องเอ้ย หิวข้าวครับ อืม นัวดีขนาด อืม อืม อยู่ครับผมเป้า คักขนาดได้สองหมกพี่น้องหมกใหญ่ขนาดครับผม อืมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับคักขนาดครับผมปลาแดกบองกับเข้ากันกับแกล้มกับผักสดก็ถือว่า เข้าท่าครับผมเอา พี่น้องเบิ่งเราจัดนะครับผมหมกไก่ใส่ปีครับแซ่บๆครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้เข้ามาติดตามผู้เข้ามา รับชมนะครับ อืม อยู่เหรอครับ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะไม่ได้กับพี่น้องมื้อนี้วันที่ขอ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ